โดนรอบนี้โดนครับโดนครับโดน สวัสดีครับนานาวันนี้นพลก็จะพานานามาตกปลาหมายข้างทางนั่นเองนะครับนี่ไปดูหมายกัน นี่ สวยงามหมายอย่างสวยเลยครับตรงนี้มันเป็นหมายเก่าที่เขาเคยทำสวนแล้วเขาปล่อยน้ำเข้านะครับ นี่ประมาณนี้นะครับโอเค โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่านพลกับหมายนี้จะได้ผลงานสักกี่แต้มไปลุย โดนรอบนี้โดนครับโดนครับโดน เอา เอาไอ้เหี้ยหลุด โดนอยู่ครับ อยู่ครับ โดน โหเรียบร้อยทุกคนตัวใหญ่ด้วย ออกมาซัด ทุกคน หืมเต็มเต็มครับ ไหนวะ ดู กบยางเวลดอมนะครับ นี่ ลงคอไปเลย นะครับนั่นนะ ย้ำอยู่หลายหมายเหมือนกันนะครับกบยางเวลดอมนะครับ นี่ลงคอไปเลยดูไซส์ปลาดิ ไซส์สวยครับ ฝากด้วยครับกบยางเวลดอมนะครับคันที่นพลใช้เมื่อกี้คันไซโกมาสเตอร์นะครับรอกดีเซ เอส ยี่สิบสี่โอเคฝากด้วยครับกบยางเวลดอม